สวัสดีครับ ชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังสุผู้สุคนนะครับผม กะวันนี้ มาซ่อมมันนะครับ มาสามมันสำปะหลังนะครับผม กะ มาย่างเบิงสำรวจเรื่อยๆนะครับกะสิมี ต้นที่ ยืนต้นตายไปเรื่อยๆนะครับผม ถึงแม้ว่าสิได้รับน้ำฝนมา กะอย่างต่อเนื่องนะครับผม กะเลยย่างมาสำรวจ กะ ผ่านมาหลายมือแล้ว แต่ก็ยังเหี่ยวเฉาอยู่นะครับ อันนี้ก็แสดงว่า รากระบบรากเขามีปัญหาแล้วนะครับผม คือดินบริเวณนี้มันจะเป็น ดินหินแห่นะครับผม ตอนที่เขาถูกแดดจัดๆนะครับ จะมีความร้อนสูงนะครับ จะลวก รากมันสำปะหลังนะครับ เฮ็ดให้รากเขาเสียหายนะครับผม เฮ็ดให้รากเขาเหี่ยวแห้ง นะครับ แล้วก็ต้นในลักษณะนี้นะครับ เอาพิจารณาเบิ่งแล้วว่าเขาสิบ่สมบูรณ์นะครับ ก็ลกทิ่มนะครับสามไม้เลยนะครับผม นี่ เอาเบิ่งสังเกตลักษณะลำต้นบ่อวบบ่ใหญ่นะครับ ก็คิดว่าเขาสิ แค่แก่นนะครับบ่ค่อยเจริญเติบโตเฮาก็ลกทิ่ม สามไม้เลยนะครับ นี่นะครับ รากเขาเหลือหน่อยนะครับเฮ็ดให้การเจริญเติบโต เป็นไปได้ช้านะครับผม หากินอาหารได้บ่หลายนะครับลกทิ่มเลยนะครับผม วิธีสามของผมก็ จะโยงขี้ดินก่อนนะครับ หรือว่าพรวนดินนะครับ เพื่อ บ่ให้ดินแน่นนะครับผม ให้ รากเขาเดินได้สะดวกก่อนนะครับ ช่วงแรกๆนะครับผม โยงประมาณนี้นะครับ ตอนพันธุ์ที่ผมตัดก็ ตัดสั้นนะครับ ประมาณ สิบเซนนะครับนี่ สิบเซนสิบสองเซนประมาณนี้นะครับบ่เกินสิบห้าเซนนะครับ พันธุ์ก็น่าจะเป็นพันธุ์อย่างบุนี่ น่าจะเป็นเกษตรศาสตร์นะครับผม ปัก เอามีดตอกเลยนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เกือบ จมดินนะครับผม กะ ถ้าเราปลูกหน้าฝนนะครับ บ่จำเป็นต้องตัดยาวก็ได้นะครับ ตัดสั้นๆนะครับผม เพื่อว่าการ ลำเลียงอาหารเขาจะได้เร็วขึ้นนะครับผม การดูดซับธาตุอาหารนะครับ กระบวนการ สร้างการเจริญเติบโตของเขานะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับผม ครับ บ่น่าจะรอดนะครับผม นี่นะครับ รากเน่าเบิดแล้วนะครับ หญ้าก็เริ่มเกิดแล้วพี่น้อง หญ้าหลายแนวนะครับแปลงของผม กำจัดเทื่อเดียวบ่เบิดนะครับ ขาตายอย่างหนึ่งก็มีอย่างหนึ่งเกิดนะครับ ทดแทนกัน นี่นะครับ ลักษณะนี้ก็ บ่รอดนะครับ ถอนให้พี่น้องเบิ่ง ครับ นี่นะครับ ปลวกกินก็มีนะครับ เพราะว่าท่อนพันธุ์เขาแห้งนะครับผม จงไว้ก็ บ่ใหญ่นะครับ รากเขามีอยู่นะครับ แต่ว่าเหลือหน่อยนะครับผม ไปต่อ บ่ได้นะครับจังซี่ ตกถิ่มเลยนะครับผม ฝังลงให้ลึกที่สุดนะครับผม เพราะว่าดิน ค่อนข้างตื้นนะครับไถได้บ่ลึกนะครับผม ให้ถึงดิน ชั้นล่างเขาเลยนะครับ ชั้นพื้นแรกเลยนะครับ เขาจะได้รับความชื้น นะครับ นี่นะครับ ลักษณะราก รีบๆนะครับเนี่ย แบบนี้บ่รอดนะครับนี่ ปีกไก่ผมก็มาสามเอาแบบนี้แหละครับพี่น้อง ตายเบิดแปลงนะครับเหลืออยู่บ่ฮอด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับบ่ได้ไถไม้นะครับก็มา ใส่จอบย่องย่องย่องแล้วก็ เสียบนะครับ ก็เกิดดีอยู่นะครับ สมบูรณ์ดีนะครับปีกไก่นี่ ก็ปลูกยามนี้แหละครับ ประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภานะครับ ฝนแหลกมา พอดินซุ่มกับไถ โอ้บ่ได้ไถนะครับพี่น้อง พอดินซุ่มๆแน่ก็พรวนดินนะครับเนี่ยย่องย่อง แต่ว่าใส่จอบนะครับย่องแล้วก็ ย่องไว้ย่องไว้แล้วก็เสียบน้ำก้นนะครับผม ก็ ลำบากแน่ก็แต่ว่าก็เซฟต้นทุนเข้าไปได้ หน่อยนึงนะครับผม ไถไม้หลายรอบกับสิ้นเปลืองนะครับ สิ้นเปลืองงบประมาณนะครับ พิจารณานะครับ ว่าเป็นตาใหญ่บ่ครับนี่แบบนี้ อันนี้ผ่านมาหลายมือแล้วนะครับ นี่ฝนตกถึกฝนหลายมือแล้วก็ยัง ใบยังบ่ซื่นอยู่นะครับ แบบนี้ก็ถอนทิ่มได้เลยนะครับผม คือเขาบ่มีพัฒนาการบ่มีการถอดยอดใหม่นะครับ เนี่ย ทิ่มได้เลยนะครับ นี่นะครับ รากเขาจะมีส่ำนี้นะครับผม บ่ดกนะครับ ปล่อยไว้ก็ได้บ่เกิน สามหัวแล้วครับ แบบนี้ แต่ว่าต้นก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ แต่ว่า จะเจริญเติบโตช้านะครับผม บอกง่ายๆคือมันจะแคะแกนแล้วนะครับเนี่ย ใบบ่ซื่นบ่หยังนะครับ ใบยังตกอยู่นะครับ ที่ช่วงเช้าๆนะครับ สังเกตเบิ่งได้นะครับผม ถอนถิ่มสามไม้นะครับ วิธีสามก็ อย่าไปสามใส่หลุมเก่านะครับผม ก็ให้ยับมาแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าหลุมเก่า มันสำปะหลังเขาดูด ซับธาตุอาหารในบริเวณนั้นไปแล้วนะครับผม เราต้องขยับมาจักหน่อยนะครับ ตายหลายอยู่นะครับ บริเวณ โซนดินหินแห่นะครับผม หญ้าก็งามเลยพี่น้อง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบ่าวนงนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มีหยังก็คอมเมนต์สอบถามนะครับแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ